สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Boss Gamer นะครับ วันนี้นะฮะ เรากลับมาในเกม Roblox นะครับผม วันนี้นะครับ เราอยู่ในด่านที่มีชื่อว่า Escape Silence Cop Prison นะครับ อาจจะอ่านชื่อถูกชื่อผิดไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค เป็น Scary obby นะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้นะฮะ เราอยู่ในคุก นี่มันคุกเน่า มีแมลงสาบด้วยผมกลัวนะฮะ ผมค่อนข้างกลัวแมลงสาบเลยล่ะ ตรงนี้มี เอ่อส้วมเน่าๆอยู่ที่มีกลิ่นลอยฟลุ้ง มีท่อน้ำแตกให้เข้าตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย โอเค นี่คือทางออกใช่ไหม คุกอะไรมีทางออกให้หนีพร้อม <laughs> วันนี้เรามาหนีตำรวจไซเรนนะครับ อืม มีตะแกรงแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย วิศวกรเขาอุตส่าห์ทำให้นะ เราก็ต้องใช้ให้คุ้มหน่อยนะครับ วิศววิศวกรต้องเป็นโจรมาก่อนแน่ๆเลย <laughs> ดูทรงนะครับ ให้ทางหนีทีไล่สดิบดี ตรงนี้ขึ้นได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โอ้ gosh ผมจะโกงกันไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใช้บั๊กไม่น่าจะเป็นบั๊กนะครับ ถ้าว่าเขาขึ้นได้เขาน่าจะขึ้นได้นะ เขาน่าจะแก้แล้วแหละ โอเคครับ ตรงนี้มีน้ำนะฮะ ใครมาอุตส่าห์วางไว้นะฮะ ทางหนีทีไล่ดิบดีนะครับ เขาก็เอาอะไรมาวางก็ไม่รู้ ตรงนี้ครับ stay back ลงไปในหลุมนี้กันเถอะทุกคน มันมีทางเดียวแล้ว ปึ๊บ โอเคครับ เป็นทางระบายอากาศนะฮะ อืม ห้องนี้มีอะไรเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว jump scare แบบ เจ พี จี <laughs> อะไรเนี่ย jump scare แบบ เจ พี จี ตรงนี้มันมีให้ทำอะไรอะเก้าอี้ทำอะไร โอ้ ตรงนี้ เอ้า นี่มันห้องขังเราใช่ไหม นี่มันห้องขังเราใช่ไหมที่เราออกมา เอ้ย หรือไม่ใช่วะ มันไม่คุ้นเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร ตำรวจไซเรนมา ช่วยด้วยครับ ไปเริ่มหนีครับ นี่มันตำรวจเล้งนี่นะ หน้าเป็นเล้งนะครับ เหลือแต่กระดูก โอเค เอ้ย ไม่นะ ตาย มันไปไหนไม่ได้ เมื่อกี้เนี่ยผมไปไหนไม่ได้เลย จะให้ลุงว่าไง เมื่อกี้มันไปยังไงเนี่ย โอเค เราจะลองใหม่นะครับ มาเสียตำรวจ ตามมาเลย ช่วยด้วยครับ ตำรวจไล่ผม <laughs> ไปดีกว่า โอ้ นี่มันมีทางลงนี่หว่า แต่เราเดินเลยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นทางตันนะฮะ โอ้ ไม่นะ กดตรงนี้ใช่ไหม โอเค เออ นี่มันทางไปนี่นา ตาย เฮ้ย ทำไมมันกระโดดยากจังตรงเนี้ยอ้าเออให้ตายเถอะครับ ทำไมมันกระโดดยากเย็นเช่นนี้ ครั้งนี้ เราจะทำให้มันผ่านไปได้ด้วยดี นี่ เห็นไหม ไม่ไม่อยากจะคุยเลยครับ เมื่อกี้นี้ อืม เทพๆอะเนาะ นี่เป็นไงอีกครั้งหนึ่ง โอ้ ชิวๆเลยแบบนี้ มันติดลมอะเนาะทุกคน <laughs> มีท่อด้วยนะ นี่มันอะไรเนี่ย มีลาวาด้วยอะผมว่าโรงงานนรกชัดๆแบบนี้ ให้กดเหรอ กดมันทำอะไรได้อะเหมือนวาร์ปเหรอ คืออะไร มันคืออะไร โอเค เฮ้ยทำไมมันชิวจังเลยด่านเนี่ย โอ้ย มันก็ง่ายเกินบางด่านก็เนาะ <laughs> หรือเราเทพเกินไป ประตูแบบ ไม่มีข้อต่อหรือเปล่าเนี่ย ขึ้นไปข้างบนเหรอ ได้เลย ทำไมมีไฟฟ้าด้วย ปึ๊บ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  นี่เป็นไงครับ ชิวๆ เกือบโดนช็อต ทางนี้มีทางขึ้นนะครับ อีน้ำเขียวอีเลย มันต้องมีอะไรเกิดขึ้น Don't get too close ทางนี้ไปห้องพยาบาลเหรอหรืออะไร มันคือรายการทางนี้ไปไม่ได้ ไฟดับ โอ้อะไรเนี่ย นี่มัน นี่มันพยาบาลเหรอ คุณพยาบาลครับ อย่าทำร้ายผมนะ เขาห้าม เขาห้ามไปใกล้นะฮะ เราจะพยายามเดินห่างๆแล้วกันนะ เดี๋ยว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 ทำไมมันมืดจังวะ เอ้ย ตกใจ หน้ามันกลมอ่ะ น่ากลัว เอ้ย มันก็น่ากลัวอยู่นะเนี่ย เกมแบบนี้ก็น่ากลัวนะฮะ jump scare แบบดุกดิกดี ไป เราจะไปกัน ตรงนี้มันคืออะไร มันคือห้องอะไร โอ้โห ฆ่าผมเถอะ มันโหดร้ายอย่างนี้ มันโหดร้ายเกินไปแล้วนะ แบบนี้เหรอ เอ่อ do not enter มันให้ทำให้กดอะไรอ่ะ ไม่นะยังอ่านไม่ทันเลย ไม่ได้ไปทางไปทางไหนอ่ะ ช่วยด้วย ไม่ได้ไปทางไหน โอ้ไม่นะไอ้ตำรวจบ้า ช่วยด้วยครับ ตำรวจบ้า จุกจุกจุก ทางนี้ไม่คือทางขึ้น โอเค อืม รอดหวุดหวิดเลยนะเนี่ย ความเทพของเราอ่ะเนาะ บันไดตรงนี้มันขึ้นไปอีกได้ไหม เขาดูสร้างแบบสับสนสับสนนะ โอเค ทางนี้มีทางไปนะครับ เราน่าจะมาถูกทางละ Danger เฮ้ยนี่มันเจ้าอาวาสนี่มันเจ้าอาวาสใช่ไหมครับ คอสเพย์เจ้าอาวาส ช่วยด้วยครับ ผมเจอคอสเพย์เจ้าอาวาสสองคน นี่มันเล้งเจ้าอาวาสชัดๆเลย โอเค ผมรับไม่ได้ กระโดดตัวตายแล้วกัน <laughs> มันได้เหรอ โอเคครับ ผมเจอเจ้าอาวาสแล้ว ผมเป็นลูกศิษย์วัดไงครับ ผมโดนจับมาที่นี่ ผมจะช่วยเจ้าอาวาสไหมนะ เจ้าอาวาสเหลือแต่กระดูกแล้ว เล้งเจ้าอาวาสเอาไปต้มแซ่บน่าจะอร่อย <laughs> โอ้ยเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสบังนะครับ ผมขอไปหน่อยนะเจ้าอาวาส โอ้ศพดูหน้าแบบพิศวงมากเลย ใครทำเจ้าอาวาสแบบนี้ พวกแกมันบาป เราก็น่าจะบาปด้วยแหละ <laughs> น่าจะบาปเต็มๆ โอเค ตรงนี้มีประตูขึ้นสนิมหนึ่งอัน ไปทางไหนได้บ้างนะ โอ้ ตรงนี้มีทางลง กระโดดลงได้ไหม นี่ไง ชอบทางลัดอ่ะเนาะ <laughs> ตรงนี้ทำไมมีแสงอ่ะ นี่มันอาจจะเป็นประตูทางลับก็ได้นะ ตรงนี้มีทางนะครับ โอเค อืมมีเครื่องซักผ้านะฮะเครื่องซักผ้าเป็นหินนะสมัยระบบโบราณ เออเขาบอกอะไรอะ คลิกแท็บ โอ้นี่มันเจ้าอาวาส โดนฝังกลบ ผมขอโทษนะครับที่ยืนบนศพเจ้าอาวาสยืนอีกแล้วผมขอโทษนะครับผมต้องการของ เราได้เหมือน mini axe หรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อผมจำชื่อมันไม่ได้นะที่เป็นภาษาไทยนี้เข้าไม่ได้ด้วยให้ทำอะไรอ่ะ เขาให้ทำอะไร ผมก็คลิกจนจะหมด map แล้วเนี่ยมันให้ทำอะไรวะ โอเคตรงนี้กดได้ปุ๊บโอ้ได้ไฟบนหัวเหรอ เราจะเป็นนักขุดในตำนาน เอ่อไฟ pickaxe โอเคครับ กดตรงนี้เหรอไปได้ใช่ไหมไปได้แล้วเราจะไปทางไหนเนี่ย เออ ทางตันนะครับเอ้ยทำไมมีตัว X ผมจะไม่กดนะครับผมจะเชื่อทางเกมที่ระบบเขาทำมาให้ มันน่าจะดีแล้วไปทางไหนได้บ้างเนี่ยมันตันไปหมดเลยอะทุกคน ช่วยด้วยครับผมผมหลงทาง ทำไมตัว X มันเต็มเลยอ่ะผมจะไปยังไงครับเนี่ย ผมจะไปยังไง ทางมันตันน่ะ ไปทางไหนได้บ้างครับฮัลโหลมีใครอยู่ไหมฮัลโหล ฮัลโหลโอ้โอ้โอ้ผมเจอทางแล้วขอบคุณนะครับอาจจะมี เพนนีไว้อยู่แถวนี้ก็ได้นะอ่า guess to อะไรนี่ยังอ่านไม่ทันเลย ไม่นะไอ้ตำรวจไอ้ตำรวจบ้ามาอีกแล้วช่วยด้วยครับ ตายอ่ะมันจะหนียังไง ช่วยด้วยไม่นะ เขาบอกว่าให้จุกเหรอได้สิครับได้สิครับจุบโต๊ะจุบโต๊ะ ไปทางนี้ใช่ไหม ไม่เขาตามไม่ทันเขาตามไม่ทันผมขึ้นตรงนี้ได้ เอ้ยมันขึ้นมาตามเราได้อะตรงนี้สินะมีหลุมยุบโอเค รอดนะครับ Find the switch ไหนอะมันมีให้ปุ่มให้กดตรงไหนวะเนี่ย โอ้ตรงนี้สินะสีมันแปลกกว่าเพื่อนนี่ไงโอเค อืม โคตรฉลาด ซี หนึ่ง ซี สอง อะไร ซี สาม ซี สี่ อะไรพืช ซี สาม ซี สี่ เหรอ Secure room เอ่อตรงนี้มีห้อง Secure เหรอ ตรงนี้คืออะไรกันนะโอ้ shit เอาให้ตายเถอะซาร่าห้อง Secure อะไรฆ่าคนได้วะเนี่ย เฮ้ย มันบ้าไปแล้วตรงนี้เหรอ jump scare เจ พี จี แก jump scare เจ พี จี อีกแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะกลับไปห้องเดิมเหรอเอ้ยตรงนี้เปิดนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูใหม่เนี่ยเผื่อไปห้องนี้มัน มีทางลับอะไรเปิด จะได้เข้าไปได้ยังไงล่ะ โอ้ไม่มีนะน่าจะได้ไปทางข้างหน้านะ เดี๋ยวนะเรากดตรงนี้ใช่ไหมโอเคถูกละ เราก็จะถึงทางออกเรียงนี่ทำไมมันยาวนานเช่นนี้นะ ตรงนี้นี่มันเอ้ยนี่มันคุกเรานี่นะเพื่อน จำเราได้ไหมเราเคยอยู่คุกนี้นะเราเป็นศิษย์เก่าเองศิษย์เก่าคุกนี้ไง โอ้เพื่อนนายอึอยู่ใช่ไหมนะ ภาพมันอุบาทตามากเลยนะเฮ้ยทางนี้มันน่าจะเป็นทางออกนะครับ Find the key card เอ่อคีย์การ์ดนะครับหาคีย์การ์ดแป๊บหนึ่งคีย์การ์ดอยู่ไหนอยู่ข้างบนนี้เหรอจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย โอ้ตรงนี้มีแสงไฟทำไมมีคนนอนแอ้งแมงอยู่ตรงนั้น นี่มันคราบศพใครเนี่ย นี่มันคีย์การ์ดโอเค เช็ค อืมมันมาอีกแล้วช่วยด้วยครับมันมาอีกแล้ว โอ้ปล่อยผมไปเถอะนะครับคุณลุงตำรวจเล้ง ผมจะอุทิศส่วนกุศลให้นะผมรู้ว่าที่นี่มันโหดร้ายและทารุณกับลุงมากลุงถึงกลายเป็นเล้งแบบนั้นเออนี่มันอืดนี่ยาใช่ไหมนี่มันบอกเกลอะ มีแต่อืดทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ยไปดีกว่า โอ้ โอ้ shit อะไรวะเนี่ย canteen นะครับไม่ใช่คันตีนะฮะโรงอาหารตรงไปข้างหน้า <laughs> โอเคมีเลเซอร์ด้วยเหรอมันไม่มีแผงวงจรทำไมมันมีเลเซอร์ได้โอ้ shit อะไรวะเนี่ย มันมี เลเซอร์ถ้าเราโดนน่าจะตายนะฮะเราจะพยายามไม่โดนแล้วกัน เฮ้ยทำไมมันสูงจังวะจะไปยังไงจะไปยังไง โอเคกระโดดโอ้ทำไมเราเทพขนาดนี้วะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่นะมันต้องมีอะไรแน่ๆช่วยด้วยครับ โอ้กระโดดไปยังไงวะเนี่ย ทำไมมันเขียวอีอย่างนี้ ถ้าเราโดนมันจะเป็นอะไรไหมวะเอามันเนิร์ดนะครับโอ้กระโดดดึงดึงดึงไม่นะตายโอเคไอผีปากกลมอีกแล้วนั่นผีหนอนชัดๆเลย นี่มันเป็น evolution ของหนอนใช่ไหมเนี่ยกลายเป็นผีนะครับ โอเคปึ๊บ กระโดดไปทางไหนวะทางนี้เหรอทางนี้ก็ทางตันต้องกระโดดข้ามตรงนี้ใช่ไหม canteen อะไรวะใครมาทำอะไรหกไว้เยอะแยะเนี่ย <laughs> โอ้ยจะเป็นยังไงวะเนี่ย โอ้คนพากย์เริ่มเจ็บคอนิดหน่อยโอ้กระโดด เย้ เราเราต้องรอดออกจากที่นี่ให้ได้ ผีตัวนี้มันน่าจะหลุดออกมาจากจอนะครับเป็นผี เจ พี จี เป็นผีจริงๆแล้วนะฮะ กลายเป็นผี สาม ดี Use the trap ให้ทำอะไรอะให้ใช้เหรอ ไม่เราจะยังไม่กดมันเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ เราไม่หลงกลแกหรอกนะ โอเคไปก่อนนะครับเอ้ยตำรวจมามันให้ต้องใช้ตรงนี้แน่เลย โอเคฉันจะจัดการแก นี่เป็นแผงไฟฟ้านะครับเป็นไงเอาเราจะไปยังไงวะเนี่ยโอเคมันหายไปเองนะครับ เออก็นึกว่าอะไรนี่มันแคนทีนที่เราผ่านมา นี่มันคือกรงอะไรวะ อาจจะคล้ายๆโรงอาหารเนี่ยอาจจะเป็นขายอย่างอื่น โอ้นี่มัน respawn อ่ามันให้กดอะไรวะตรงนี้ อันนี้อะไร let's escape ออกไปจากที่นี่ โอ้นี่มัน spawn รถไฟโอ้กอดมากเลยนะเนี่ย <laughs> รถไฟมีมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับแบบว่ามาเลย นี่เราจะไปทางออกแล้วใช่ไหมเราจะหนีออกจากคุกอิมเพรดาว <laughs> อันนี้วันวันพีซแล้วนะเนี่ย เราจะออกหนีจากคุกนี้นะครับตอนนี้เราก็กินลมชมวิวไปก่อนนะครับ อาจจะยังไม่ถึงทางออกก็ได้ เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ต่อไปนะฮะ โอ้นี่มัน เดี๋ยวนะ มีแต่ป่าไม้เราจะไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยนี่มัน ช่วยด้วยนี่มันน้ำตกใช่ไหม นี่มันน้ำตกใช่ไหม เฮ้ยไอ้รถบ้าจะไปไหน รถแตกนะครับ รถไฟแตก แตกกระจายเลย ไม่ให้เราไปไหนตรงนี้หรอ เฮ้ยนี่มันทางออกใช่ไหมเนี่ย ทางออกที่แบบไม่มีทางออกต่อไป นี่มันทางออกอะไรวะ นี่มันจุดจบนะครับ แต่ไม่ใช่ทางออกนะ โอ้นี่มันผู้สร้างนี่นะ ขอบคุณนะครับสำหรับการได้สร้างด่านดีๆมาให้เราเล่น jump scare ก็น่ากลัวพอสมควรเลยล่ะนะ นี่มันเป็ดเด้งดึง โอเค ตรงนี้น่าจะผ่านแล้วนะครับ โอ้มีเพื่อนผ่านมาแล้วนะครับ วิ่งวิ่งเล่นอยู่กันเชียว เป็นไงฮะ เป็ดโยก เป็ดโยก อันนี้อ่าน่าจะเป็นด่านต่อไปหรือเปล่า โอเคครับ ก็ยังไงนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ ส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับ Scary obby นะครับ เดี๋ยวถ้ามี obby อื่นๆที่น่าสนใจเดี๋ยวผมมาลงคลิปให้อีกนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับผม